We have apprehended a dangerous experiment. Where is he?
เรื่องราวของเด็กหญิงตัวน้อยและเอเลี่ยนสุดแสบที่สะท้อนหัวใจของวัฒนธรรมฮาวายอย่างแท้จริง คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกว่า Lilo and Stitch เรื่องราวของเด็กหญิงตัวน้อยและเอเลี่ยนสุดแสบนี้ คือเรื่องราวที่สะท้อนหัวใจของวัฒนธรรมฮาวาย ว่าแต่ในแง่ไหนบ้างล่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษา ความเชื่อ วิถีชีวิต และความหมายของคำว่า ครอบครัว ในแบบที่คนฮาวายเรียกว่า โอฮาน่า มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยค่ะ ความหมายของคำว่าโอฮาน่าหนึ่งในคำที่คนดูจำได้ดีที่สุดจากเรื่องนี้
Ohana means family. Family means nobody gets left
Nobody gets left behind
or
or forgotten.
คือคำว่า โอฮาน่าหมายถึงครอบครัว และครอบครัวหมายถึงไม่มีใคร ถูกทิ้งไว้ข้างหลังคำว่าโอฮาน่าในวัฒนธรรมฮาวาย ไม่ได้หมายถึงแค่พ่อแม่ลูกเท่านั้น แต่รวมถึงเพื่อน บ้านใกล้เรือนเคียง และแม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่เราเปิดใจยอมรับเข้ามาในชีวิต ในเรื่องเราจะเห็นได้ว่า แม้ว่าสติชจะเป็นเอเลี่ยนที่หลุดมาอย่างไม่ได้ตั้งใจ แต่สุดท้ายเขาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ตัวละครอย่างย่าตูตูยังแสดงให้เห็นถึงความอบอุ่นของชุมชนฮาวายที่พร้อมช่วยเหลือกันเสมอ และนี่คือหัวใจของวัฒนธรรมฮาวาย ความผูกพันเหนือสายเลือด ภาษาและประเพณีของฮาวาย หนังเรื่องนี้ไม่เพียงแต่ตั้งอยู่ในฮาวาย แต่ยังใส่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่สะท้อนวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างชัดเจน ตั้งแต่การใช้ภาษาฮาวายในบทพูด เช่นคำว่า อโลฮาหรือมาฮาโล ไปจนถึงการที่ลีโลเรียนเต้นฮูล่า การเต้นที่ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่เป็นการเล่าเรื่องราวโดยท่าทาง เรายังเห็นวิถีชีวิตแบบชาวเกาะ การใช้ชีวิตเรียบง่าย มีการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และการให้ความสำคัญกับประเพณีท้องถิ่น ความแม่นยำ และการให้เกียรติต่อวัฒนธรรม ดิสนีย์ได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมฮาวาย เพื่อให้แน่ใจว่าการเล่าเรื่องจะไม่เป็นการเหมารวมหรือผิดเพี้ยน ทีมผู้สร้างพยายามหลีกเลี่ยงภาพจำเก่าๆ และมุ่งเน้นการถ่ายทอดชีวิตจริงของคนฮาวาย ในเวอร์ชันรีเมคปี 2025 ก็ยังคงความตั้งใจนี้ โดยการเลือกนักแสดงเด็กอย่างน้องมายา ที่เป็นชาวฮาวายจริงๆ มารับบทเป็นลีโล และถ่ายทำในโลเคชั่นจริงของเกาะฮาวาย ชีวิตชาวฮาวายในยุคปัจจุบัน อีกด้านหนึ่งที่หนังเรื่องนี้กล้าพูดถึงคือปัญหาเศรษฐกิจ บ้านของลีโลดูทรุดโทรม นานี่ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูน้องสาว สิ่งเหล่านี้สะท้อนความจริงที่หลายครอบครัวชาวฮาวายต้องเผชิญ เช่น ค่าครองชีพที่สูง และโอกาสทางเศรษฐกิจที่มีไม่เท่ากัน หนังเรื่องนี้ไม่ได้วิจารณ์หรือชี้นิ้ว แต่เลือกที่จะเล่าความเป็นจริงในแบบที่เข้าใจง่าย และเข้าถึงได้ ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ฮาวายคือหนึ่งในรัฐที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มากที่สุดในสหรัฐอเมริกา ในเรื่องเราเห็นคนที่เชื้อสายเอเชีย โพลินีเชียน คนพื้นเมืองฮาวาย และชาวผิวขาว อยู่รวมกันอย่างกลมกลืน นี่แสดงให้เห็นว่าฮาวายไม่ใช่สังคมที่แยกส่วน แต่เป็นชุมชนที่หลากหลายและเปิดกว้าง อิทธิพลของ Lilo and Stitch ต่อวัฒนธรรมป๊อป Lilo and Stitch ไม่ใช่แค่หนัง มันกลายเป็นวัฒนธรรมย่อย Lilo and Stitch มีทั้งเรื่องราวที่เป็นซีรีส์ สินค้า ของเล่น และแม้แต่สวนสนุกของดิสนีย์ที่สร้างธีมจากเรื่องนี้ สิ่งที่ทำให้มันยืนยาวไม่ใช่แค่ความน่ารักของ Stitch แต่มันคือหัวใจของเรื่องที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจและวัฒนธรรมที่แท้จริง Lilo and Stitch อาจดูเหมือนแอนิเมชันแฟนตาซีสำหรับเด็ก แต่จริงๆ แล้วมันคือจดหมายรักถึงวัฒนธรรมฮาวาย ที่ถ่ายทอดให้เห็นวัฒนธรรม ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความอดทน และการยอมรับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ